ลูกแรกครับผม หมายเลข 0 ครับ หมายเลข 0 หมายเลข 0 ครับ นี่ครับ ของงวดที่แล้วครับ 023 ครับ ธูปแตก ธูปเก่าก็ยังอยู่ครับ บ่าวหน่องบ่เอาออกนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดต่อเลยครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ คันผู้ใดได้เบิ่งก็คงได้รับโชค งวดนี้มาตามกันต่อครับผม สาธุ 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 เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับ ลูกปิงปองขอเป็นเลขล่างครับผม ขอเป็นเลขล่าง พี่ไข่จะจับลูกปิงปองสองลูกเด้อ ขอให้มาสองตัวท้ายตรงๆ เด้อพี่ไข่เด้อ สาธุ ลูกแรกครับผม หมายเลข 0 ครับ หมายเลข 0 หมายเลข 0 ครับ ลูกที่สองครับ งวดที่แล้วครับ 023 เนาะ บ่าวหน่องจุดธูป หลายคนก็ได้รับโชคครับ 30 เดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นทั้งเลขปิงปอง และก็เลขธูปนำกัน เลขธูปขอให้มาสามตัวท้ายตรงๆ เลขปิงปองขอให้มาสองตัวล่างตรงๆ นะครับเนาะ ลูกที่สองมาแล้วครับ 08 ครับ งวดก่อน 30 งวดนี้ 08 ครับ 08 08 ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปครับ เลขปิงปองครับ 08 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พี่ไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดเด้อ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 งวดที่แล้ว FC หลายคนก็ถูก 03 ไอ้ 30 เนาะ เลขธูปบ่าวหน่องจุดได้ 023 เพิ่นก็แตกเล่น เพิ่นก็ได้ 30 งวดนี้ขอตรงๆ ขอปังๆ สามตัวตรงๆ เด้อพี่ไข่เด้อ สาธุ สาธุ อิติ อิติ กุมาระไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะ ลาภะ ภะวันตุเม พี่ไข่ เลขธูปนี้ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ขอตรงๆ เด้อพี่ไข่เด้อ สาธุ สาธุ ขอให้ FC ที่เข้ามาดู ให้ได้รับโชคไปด้วยกันทุกคนทุกคน สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาจุดธูปขอโชคไอ้ไข่ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับ งวดที่แล้ว 023 ครับ หลายคนก็ได้รับโชคครับ 30 ออก 30 เนาะ 530 งวดนี้ครับ ขอตรงๆ สามตัว สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม บ่าวหน่องจุดขอพี่ไข่ครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 นะครับ เลขธูปมันเก่าก็ยังอยู่อยู่ครับ 023 บ่าวหน่องจุดขอต่องวดไอ้ไข่ครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 เลขธูปตัวแรกหมายเลข 3 ครับ ลูกปิงปอง 08 ครับ 08 บ่แน่ได้ครับ 030 มาบน 08 อาจจะมาล่างก็ได้ ลองพิจารณาดูนะครับเด้อ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำ สาธุ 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 คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับ เลขปิงปอง 08 ครับ 08 สาธุ สาธุ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง เบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปตัวที่ 2 อ้าว 30 ครับ 30 มันออกแล้วได้พี่ไข่ หรือสิเอาเป็น 8 บ่ 80 ได้บ่พี่ไข่ 30 ครับ 30 พี่ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สาธุ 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 ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ บ่าวหน่องจุดเฮียงกันเลยกับเลขธูปอันเก่าของงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วมันก็เข้า 30 ครับ งวดนี้สิเข้าตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตัวที่ 3 เนาะ ตัวแรกหมายเลข 3 ตัวที่ 2 หมายเลข 0 ครับ 30 ครับ เลขปิงปอง 08 ครับ 08 เลขปิงปอง เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ไปนำกันเลยเนาะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำเด้อครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิบ่จุดขอเด้ บ่าวหน่องว่าสิซื้อเลขตัวเก่านี่ล่ะ ในธูปนี่ 023 นี่ล่ะ แต่ว่าเอฟซีขอมาว่าอยากให้จุด บ่าวหน่องก็เลยจุดครับ เอาตามใจเอฟซีครับผม ตามใจเอฟซี งวดที่แล้ว 30 ครับ บ่าวหน่องมัก งวดนี้มัก อยากลองเบิ่ง 02 กับ 20 นี่นะ อยากลองเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ไปนำกันครับ ดูยาวๆ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ มืออาจสิสั่นแหน่นะครับเด้อ แต่ว่าเบิ่งไปนำ ฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำเนาะครับเนาะ จั่งใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ งวดนี้คันถืกจังอีก เดี๋ยวสิซื้อชุดทหาร ซื้อของเล่น ซื้อสร้อยทองงามๆ มาถวายนะครับเนาะ ตัวที่ 3 ใกล้มาแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นรูปโครงเงาอยู่ว่ามาจั่งใด เอาละ บาดนี้ คือเป็นมาแนวนี้เนาะ บาดนี้ นี่ครับ <laughs> น่าเชื่อบ่ครับ อย่าบอกนะครับว่าเป็น 0 เอ้ย 302 ครับ 302 ครับ 302 อีหลีครับผม เอา 302 งวดว่างหั้น 023 เอา โอ้ ขนลุกเลย เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เพิ่นสิให้ตัวเก่า บ่าวหน่องว่าสิบ่จุดแล้ว เอฟซีว่าให้จุด ก็เลยได้จุดครับผม 302 ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สาธุ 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 ขอให้แตกคักๆ เด้อ ไอ้ไข่เด้อ เดี๋ยวสิซื้อของมาถวาย ซื้อสร้อย ซื้อชุดทหาร ซื้อไก่มาถวาย จัดหนักๆ เลยครับ จัดหนักๆ ผู้ใดบ่จัดบ่าวหน่องจัดเองครับผม ผู้ใดบ่จัดบ่าวหน่องจัดเอง สาธุ สาธุ เลขปิงปอง 08 ครับ เลขปิงปอง 08 สาธุ สาธุ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีไอ้ไข่มอบโชคให้ทุกคน สาธุ สาธุ สวัสดีครับ